เข้ามาที่บ้านที่ร้านนะครับ ก็สาสังฆังรักษาพระเจ้าแสนล้อจงบังเกิด บังเกิดด้วยนะโมพุทธายะพุทธังเปิดนี้รวยเข็ดถ้ายังไม่เข็ดอย่าเพิ่งรวยหลวงเตียบอกไว้เดินทางไม่หยุดเลยนะพี่นะครับผม ดีแล้วหลังจากที่ดวงตกมา5 ปีแล้วนะ อยู่มา5 ปีแล้วครับเห็นกำลังจะทำอะไรเพิ่มเติมอยู่ด้วยนี่ครับเนี่ย ฮะ จะทำบ้านนะทำได้สำเร็จ ทางดีเลย พ่อไม่ชอบดูดวงอาจารย์ เข้าดีคงกระพันจาตรีสวหะอันมา รวยมาสจันรวยกันใช้รวยวันนี้รวยพรุ่งนี้รวยดืนนี้ตอนนี้นะครับอาจารย์อยู่กับคุณ
สวัสดีครับผมบอยเอกมสกลครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ที่เมตตานะครับ
ครับผม
เดินทางมาปรับฮวงจุ้ยดูฮวงจุ้ยนะฮะแนะนำสิ่งดีๆ
ครับ ครับผม
ที่กำลังจะสร้างนะครับ
ครับ ตรงนี้เนี่ยเข้ามาปุ๊บนะ ต้องบอกเลยว่าขนลุกตั้งทั้งตัวเพราะว่าตรงนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับเป็นพื้นที่ที่เลือกคนอยู่เลือกเจ้าของทำให้ เราอยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นร่ำรวยมั่นคงยั่งยืนนะครับเมื่อเราทำถูกต้องตั้งแต่เริ่มแรกนะครับจะดียาวถึงลูกหลานเลยนะครับวันนี้อาจารย์ก็ได้แนะนำในเรื่องของตำแหน่งการลงเสาเอกเสาโทด้วยและก็ขอที่ในตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ตำแหน่งต่างๆนะครับถ้าได้ทำตามที่อาจารย์แนะนำแล้วนะครับตามที่อาจารย์ได้แนะนำเนี่ย ก็ ทำมาค้าขึ้นร่ำรวยมั่นคงยั่งยืนคนจะอยู่และมีความสุขครับ
สาธุ <laughs> ให้รวยๆ
ครับผม
ถามว่าวันนี้มีโอกาสได้เจอครั้งแรกเนาะ
ครับใช่ครับ
ผ่านการแนะนำของแฟน
ครับ
แล้วก็เพื่อนของแฟนอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็ ขอบคุณที่อาจารย์ยังเมตตาเดินทางมาระยะไกล
ครับผมไกลอยู่
มาช่วยปรับ หวังว่า จะได้ค้าขายร่ำรวย
ครับ
ทำอะไรก็อยากจะทำให้มันถูกต้องนะก็
ครับ
รู้สึก ได้รับการเมตตาจากอาจารย์ก็ดีใจนะฮะที่อุตส่าห์เดินทางมาลำบาก <laughs> ลำบากเดินทางมาไกลมากข้ามวันข้ามคืน
ไกลอยู่ครับ ครับ
นะอันนี้มีโอกาสได้เจอกันครั้งแรก ก็ขอให้ผม ทำมาค้าขายดีๆเหมือนที่อาจารย์บอก
ครับผมครับ
ให้มันร่ำรวยร่ำรวย
ครับอาจารย์ก็ขออ้างคุณพระรัตนตรัยคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาคุณเทพปยดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณจังหวัดสกลนครแห่งนี้ตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกขอให้ท่านได้มาประสิทธิ์ประสาทพรอันเป็นมงคล ให้แก่คุณเอกและครอบครัวตลอดจนถึงทุกๆท่านที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ได้อยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐี ให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกให้มีสุขภาพแข็งแรง เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมอยู่อย่างสุขและปลอดภัยจนสาบเท่าเข้าสู่นิพพานะปัจจโยโหตุ ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญกันทุกท่านด้วยเทอญ
สาธุ
ครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับในการ จัดปรับฮวงจุ้ยตามหลักฮวงจุ้ยและต่างโลกวิญญาณนะครับ อาจารย์ได้แนะนำในตำแหน่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเสือขาวมังกรเขียวสันหลังมังกรนะครับตำแหน่งหงไฟตำแหน่งเต่าเรือนตำแหน่งขุมทรัพย์ ของสถานที่แห่งนี้นะครับ และตำแหน่งการลงเสาเอกเสาโทนะครับ ที่เก็บทรัพย์ต่างๆนะครับ พลังธาตุในที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ได้บอกกล่าวการขอที่ขอทางในการสร้างอาคารบ้านเรือนและร้านค้าร้านคาเฟ่ต่างๆนะครับ ที่ตรงนี้นะครับอยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้น ร่ำรวยมั่นคงยั่งยืนนะครับถ้าได้ทำตามที่อาจารย์แนะนำนะครับ อีกไม่นานมากนะครับ สิ่งดีๆจะเข้ามาในสถานที่แห่งนี้อย่างแน่นอนครับ ในเวลานี้นะครับขณะที่อาจารย์ได้แนะนำเรื่องฮวงจุ้ยต่างๆนะครับ ก็มีปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดเต็มดวงเลยนะครับ แดดจะร้อนนิดนึงนะครับ นั่นหมายถึงว่านิมิตหมายที่ดีฟ้าดินรับรู้เทวดารับรู้ ที่ตรงนี้เป็นที่แต่โบราณนะครับ เมื่อก่อนเป็นแอ่งน้ำอยู่ด้วยนิดนึงแล้วก็มีการถมไปนะครับเฮงดังปังรวยรวยพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านรวยเข็ดถ้ายังไม่เข็ดอย่าเพิ่งเลิกรวยหลวงเตี่ยบอกไว้